สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับ รวย รวย รวยกันทุกคนนะครับ ก่อนที่ไปดูผลก็มาดูของวันที่สองกันก่อนครับ วันที่สองแตกไป ยี่สิบเอ็ด เด้งนะครับผม ขอให้เฮงรวยๆปังๆกันทุกวันนะครับ มาดูผลของวันที่สามเลยครับผมช่องเลขนาคราชวันที่สามพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมห้าฮานอยเฉพาะกิจนะครับสามตำบลเฉพาะกิจออกหกสามแปด หกสามแปด หกสามแปด สามแปด เราไม่มีนะครับผม ล่างออกสี่สอง เรามีรูดสองนะครับ เข้าตัวเจาะตัวกลับนะครับผม สองสี่ นะครับ เรามีรูดสี่นะครับผม เข้าตัวตรงๆตัวเจาะครับผม สี่สอง นะครับ มาดูสามตัวบนกาชาดครับ กาชาดออกเจ็ดสี่หก เจ็ดสี่หก เรามีรูดสี่นะครับผม เรามีรูดสี่นะครับ สี่หก เราไม่มีนะครับผม สาม สองตัวล่างออกสามสามนะครับ สองตัวล่างออกสามสาม สามสาม เราไม่มีครับผม มาดูพิเศษครับ พิเศษสามตัวบนออกสี่หนึ่งสี่ เรามีรูดสี่นะครับผม แล้วก็เข้าสี่หนึ่งตรงๆครับผม ผู้เจาะนะครับ แล้วก็มีรูดหนึ่งนะครับผม เข้าหนึ่งสี่ตัวกลับครับผม คู่เจาะนะครับผม ล่างครับ ล่างออกหนึ่งแปด เรามีรูดหนึ่งครับผม แปด เราไม่มีนะครับ ฮานอยปกติครับผม สามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่ง เรามีรูดหนึ่งนะครับ เรามีรูดหนึ่งนะครับผม หกหนึ่ง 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 เราไม่มีนะครับ ล่างออกสี่สี่ สี่สี่ เรามีรูดสี่นะครับผม เรามีรูดสี่ วี พี ครับ วี พี สามตัวบนออกศูนย์เก้าเก้าเรามีรูดเก้านะครับผม วันนี้แตกแตกเด้งเด้ง เป็นปีกันเลยครับผมพุงกลางแน่ครับ นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านพุงกลางแน่ๆครับผม ล่างออกห้าห้านะครับผม วันนี้เด้งเด้งเหมือนเมื่อวานนะครับหลายเด้งนะครับเมื่อวานก็ ยี่สิบเอ็ดเด้งนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมานับกันดูเลยกันเลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเด้งนะครับผมแตกสิบเจ็ดเด้งนะครับผม แตกสิบเจ็ดเด้ง ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่กดติดตามนะครับหรือเข้ามาดูช่องเลขนาคราชนะครับผม ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกวันนะครับผมมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกระบอกเสียงให้กับช่องเลขนาคราชด้วยครับผม สำหรับคลิปนะครับผลฮานอยรวมก็ ของวันที่สามก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับผมสวัสดีครับ